สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูเขียดนะจ๊ะ จับเขียด วันนี้พามาจับเขียดนะจ๊ะ ก็จับไปได้นานแล้วล่ะ จับมาสองสามรอบละ แต่ตอนนี้รอบสุดท้ายรอบดึกนะจ๊ะ ตอนแรกแบตเตอรี่ชาร์จไว้นะจ๊ะ เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดูแล้วฝนตกด้วย ฝนมันพรำๆเนาะ ว่ากล้องเปียกอะจ้า อันนี้ก็ ไม่ค่อยจะ รู้แล้วมันหลบมันวิ่งมันหลบไวโดดไวมากเลย พอมาเห็นแสงมันก็โดดตึ๊บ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 หนีมาละ ที่เก็บไว้ เก็บไว้แล้วนะจ๊ะเก็บไว้แล้วได้หลายอยู่ ได้พอกินแล้วจ้า อันนี้ก็พามาดูอีกรอบหนึ่ง พามาดูอีกรอบหนึ่งเผื่อจะได้ อีก สักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ ก็หาบริเวณบ้านนะจ๊ะเพราะว่า รอบๆมันก็เป็นทุ่งเป็นรกเป็นทุ่งเนาะรกหมดเลยลงไปไม่ได้แล้วจ้ะมันรกมากเลย ตามหัวคันนาก็ไม่มีนะจ๊ะมันโดดลงน้ำหมดเลยจ้าเพราะว่าในทุ่งมีน้ำนะจ๊ะโดดลงน้ำหมดเลย นี่ก็ได้บริเวณที่มันขึ้นมาเยอะแยะมันจะขึ้นมาทุกคืนนะจ๊ะ ขึ้นมาทุกคืนเลยขึ้นมาอยู่บริเวณรอบๆสวนหลังบ้านหน้าบ้าน ตัวใหญ่ส่วนมากจะได้เป็นกบนะจ๊ะกบตัวเท่าหัวนิ้วมือ ก็จะได้กบกบเยอะมาก กบทั้งเขียดทั้งอึ่งเยอะมากปีนี้เพราะว่า พอฝนตกทีเขาก็ออกลูก เยอะแยะ ส่วนมากกบเยอะแยะเลยจ้าบริเวณแถวนี้ไม่มีใครมาหานะจ๊ะเพราะว่า เจ้าของที่หวงนะไม่มีใครลงนะจ๊ะก็เลย มีลูกมีหลานเยอะแยะนะจ๊ะกบ กบเยอะมาก หาไป สักหน่อย ไปแล้ว อันนี้ก็ได้มาแล้วนะ อันนี้ที่ได้ครั้งแรกนะจ๊ะ อยู่ในถุงไว้นะจ๊ะ ในครั้งแรก ก็มีแต่ลูกกบนะ มีแต่ลูกกบ ที่ตายเพราะว่าเราเอาเกลือใส่ไปนะจ๊ะ ไม่งั้นก็จะโดดออกหมด เราก็เอาเกลือใส่ลงไปในอันนี้ด้วยนะจ๊ะ เกลือใส่ลงไป เขาก็จะไม่โดดจ้ะ ได้ ได้มาแล้ว เนี่ยลูกกบทั้งนั้นเลย แยกแยกแล้วดูแบบกบเยอะมาก กบเยอะมาก เยอะจริงๆ เพราะว่าตอนฝนตกเนี่ยโหร้อง ร้องแบบ ร้องเยอะมากเลยอ่ะ นี่ลูกกบทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ก็ไข่ตอนต้นปีนะจ๊ะ ต้นปี โตขนาดนี้เลย นี่เขียดอันนี้ แยกกับเขียดกับกบ ล้างน้ำทำความสะอาด เอาผ่าออกมาทำความสะอาดล้างแล้วก็ไปหมักเกลือนะจ๊ะ หมักเกลือ น้ำปลานิดนึง แล้วมีรสดีฝาเขียว น้ำมันหอยก็หมักหมักไปแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดตากแดดได้ก็จะตาก แต่ช่วงนี้ไม่มีแดดอาจจะไม่ได้ตากแดดนะจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ไปนั่งไปดูกันจ้า ทำจ้า ทำผ่าให้สะอาดแล้วก็ นี่ก็จะไปล้างน้ำ ล้างล้างล้างสักสองสามน้ำ เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักทอดกินกับข้าว วันนี้ก็มีส้มตำนะจ๊ะ ทำส้มตำง่ายๆ แล้วก็มีเขียดทอด มีข้าวสวยนะจ๊ะ กินง่ายๆ สไตล์ บ้านพอเพียงนะจ๊ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะจ๊ะ อยู่แบบไม่เดือดร้อน ไม่มี ปัญหา อยู่แบบสบายๆนะจ๊ะ ไม่มีความ ไม่มีความลำบากอะไร มากมาย ชีวิตคนบ้านนอกมันก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะจ๊ะ เราก็มาคลุกแล้ว มาคลุกซอส คลุกผงปรุงรส คลุกน้ำมันหอย ถ้าตากแดดได้เราก็แช่ไว้สัก ยี่สิบนาที แล้วก็เอาไปตากตะแกรงตากแดดนะจ๊ะ ตากแดดไม่ได้เราก็ พักให้ไว้สักพักหนึ่งเราก็เอามา เอามาทอดเลยนะจ๊ะ อย่างวันนี้ก็ทอดเลย ทอดออกมาไม่กรอบเท่าไหร่ก็ต้องทอดนะจ๊ะ เพราะว่า มันไม่มีแดดนะ อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์บ้านสายบัวพอเพียงนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากดูแล ไอ จี เฟซบุ๊ก สายบัวพอเพียง สายบัว Official นี่ก็มีให้ติดตามนะจ๊ะ ฝากช่องสายบัวพอเพียงด้วยจ้า ขอบคุณมากนะคะ นี่ก็มีส้มตำด้วยจ้า สวัสดีค่ะ